พี่เปียก
พี่เปียก
สุรศักดิ์เขาก็เหมือนอาจารย์นะ
โหนี่ครับพันสอง
เมื่อก่อนเป็นเว็บบอร์ดมากกว่า
เอาเว็บบอร์ด
ไม่จำเป็นนะครับหม้อข้าวหม้อแกงไม่ต้องมีโรงเรือนก็เลี้ยงได้ครับ
เสียบยอดเสียบข้อ
เสียบสองตอ
เสียบสองตอแล้วก็
เสียบลูกไม้
หม้อเนี่ยมันเลี้ยงคู่กับไม้ใบได้ไหม
โชคเก้าชั้นเลี้ยงได้
หม้อข้าวหม้อแกงลิงทอดชุบแป้งทอดแล้วก็มาทำส้มตำ
แนะนำเอาพันธุ์ง่ายๆก่อนเลยของไทยๆเนี่ย
ควรจะเริ่มต้นจากพันธุ์ที่เป็นพื้นบ้านเราก่อน
พวกกาบหอยแครงมันไม่ใช่ไม้ที่ยอดเวลาโตขึ้นแล้วยอดจะมุดลง
นี่อยู่ข้างๆเลยนี่ครับผมนี่น้องหมูครับนนทพัฒน์ดอนไทยเพชรนะครับผมเป็นอ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นจะเป็นเจ้าของเลย
สวัสดี ใช่ครับ
TC.plants อ่านี่เดี๋ยวจะต้องมาขอความรู้หน่อยอันนี้เรียนมาด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ผมจบมนุษยศาสตร์
ก็ยังมีพวกไม้ใบนี่กระเป๋าจิงโจ้ เราต้องเราขยายได้อีกไหมอ่ะสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge อีกครั้งหนึ่งนะครับผมจาก อี พี ที่แล้วในห้องแลบนะฮะทีนี้ตอนนี้หมูพาผมมานี่นี่โรงเรือน evap อ๋อนี่เป็นเป็นพลาสติกเลยนะคุมทั้งโรงเรือนเลยเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าครับผมไปดูกันต่อเลยคือมันก็ไม่ได้เย็นมาก
ไม่ได้เย็นมากครับแต่ว่าเราเน้นชื้นลมที่พัดมาเป็นลมชื้น
อ๋อมันคือพัดลมมาจากจากด้านนู้น
ด้านด้านนี้
แล้ว
ด้านนี้เป็นแผง
อ๋อนี่แผง
แผง ความเย็นปล่อยน้ำครับปล่อยน้ำเข้ามาแล้วน้ำก็ถูกลมจากข้างนอกลมแห้งครับยิ่งลมยิ่งเป็นลมแห้งเท่าไหร่มันก็จะเย็นเพราะ evap จะจะขึ้นอยู่กับความชื้นสัมผัสในอากาศ
ความชื้นสัมผัสในอากาศ
ใช่ถ้าหน้าฝนนี่คือแทบไม่แตกต่างเลย
อ๋ออ๋อมันจะมีน้ำไหลจากแผงอยู่ข้างนอก
ใช่ครับ
แล้วพัดลมเนี่ยพัดมาปุ๊บ
พัดพัดออกไปครับ
พัดออกไปคือดูดดูดดูดจากตรงนี้อ๋อคือมันใช้ระบบอย่างนี้ evap
ใช่ใช่
มันก็จะ
เหมือนจากเหมือนเหมือนกับการเราอยากได้อากาศถ่ายเทอ่ะแทนที่จะให้เราเป่าไปเลยอ่ะเราเอาแผงตัวนี้มาใส่เย็นด้วยแล้วก็ได้ความชื้นด้วย
อ๋อจริงๆแล้วอ่ะที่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 ผมรู้มาครับคือว่ามันทำให้เย็นกว่านี้ได้
ทำให้เย็นกว่านี้ได้โดยการติดคอยแต่ว่าก็ไม่คุ้มครับ
อืม
เพราะว่าจุดประสงค์หลักของ evap คือไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นเย็นมาก
อ๋อมันไม่ได้เน้นเย็นมาก
เน้นแค่ว่าลดอุณหภูมิจากภายนอกให้ให้ต่ำกว่าภายนอกอ่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าคนที่เลี้ยงสนใจพวกไม้ไม้อากาศเย็น มันก็ต้องไปทำเพิ่มจากตรงนี้ไหมหรือว่าตรงเนี้ยชุดนี้แบบเนี้ยได้
อ่า ควรไประบบคอมเพรสเซอร์ดีกว่า
อ๋อก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่จะเป็นเหมือนระบบแอร์ครับ จะเป็นกึ่งกึ่งแอร์
อ๋อก็จะมีมีกึ่งกึ่งแอร์เข้ามาอันนั้นก็
ใช่ใช่อันนั้นจะ
อันนั้นก็จะแพงขึ้นมาถ้า
อันนั้นเราจะคุมอุณหภูมิได้ดีกว่า
อ๋อนี่อันนั้นคือเราก็จะควบคุมอุณหภูมิได้ดีกว่า
ใช่ใช่
แล้วทีนี้ในต้นไม้ใน evap เนี่ย อ๋อจริงๆพวกนี้ พวกโป๊ยเซียนพวกอะไรพวกบอน
อ่าส่วนใหญ่จะเป็น ไม้ไม้ใบชอบมากครับ
อ๋อพวกไม้ใบก็คือจะงามเลยครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้นี่อันนี้คือเออไอพวก
มอนเตล่า
พวกมอนเทล่าพวกไม้ใบพวกนี้จะชอบเลย
ใช่ครับ
แต่ อ่าแต่หม้อนี่ไม่มีในนี้
หม้อมีบ้างมีบ้างแต่ว่าน้อยมากครับเพราะว่า
เอามาไหม อ๋อ
ผมก็โละไปหมดแล้วก็มาทำไม้ใบ
อ๋อทำเนี่ยอ๋อมีเป็นหยาดโอ้ดงหยาดน้ำค้างเลยนี่ฮะ นะ
ใช่ครับ
หยาดน้ำค้างนี่จะชอบเลย
ชอบมากครับพวกนี้
ชอบมากด้วย เพราะเนื่องจากมันชื้นใช่ไหมหรือว่า
ใช่ใช่สังเกตจากสเฟกนัมมอสเนี่ยที่ผมเลี้ยงเลี้ยงไว้เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวชี้วัดว่า
อืม ตัวบอก อืม
ไม้กินแมลงอ่ะจะจะโตได้ไหมในนี้เพราะว่า
คือถ้ามันขึ้นเขียว
ใช่
อ๋อ อ๋อแล้วรวมถึงพวกยูติคูลาเรีย
ใช่ใช่ครับเป็นตัวชี้วัด
อ่า
เพราะตัวเนี้ย มันจะชี้วัดว่า ไม่ร้อน
อืม
ชื้นสูง
อืม
ประมาณนี้
อ๋อ
ถ้าความชื้นได้เขาก็จะโตดีมากครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเอากุหลาบเอาอะไรอย่างเงี้ยมาเลี้ยงในนี้ได้ไหม
เลี้ยงได้เลี้ยงได้เลี้ยงคือเป็นอเนกประสงค์หมดเลย
อ๋อเพราะว่ามัน เพราะว่าโรงเรือน evap อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นอยู่ในระดับที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรที่เย็นที่ใช้เป็นพวกคอมเพรสเซอร์แอร์มันไม่ได้ใช้อันนั้น
ใช่ใช่ครับ
อ๋อคือถ้าเป็นไม้ในระดับที่อุณหภูมิยี่สิบห้าองศาอะไรอย่างเงี้ย
ยี่ยี่สิบห้าเอ่อ
สามสิบ
บางที่ขึ้นอยู่กับฤดูอ่ะ
อ๋อฤดูด้วย
แต่ หน้าร้อนก็จะไม่เคยเกินสามสิบห้าไม่ไม่เกิน
ตรงนี้ไม่เคยเกินสามห้า
ใช่แต่ข้างนอกก็คือถ้าอย่างเป็นสแลนปกติอ่ะ ก็จะอยู่ที่แตะไปที่สี่สิบเลย
อ๋อใช่ใช่แต่ไปที่สี่สิบแต่ถ้านี้ถ้าต่ำสุดก็ยี่สิบยี่สิบห้า
ใช่เออใช่ใช่ครับหน้าหนาว
แต่ถ้า อ๋อหน้าหนาว
หน้าหนาวก็จะบางมีหนาวปี ถ้าเป็นตู้ข้างในอ่ะ
อ่า
ช่วงหน้าหนาวจะอยู่ที่สิบเก้าเลย
อ๋อ
แต่อันนี้คือแต่ความแตกต่างคือถ้าเป็นตู้ข้างในเนี่ยเราจะใช้หลอดไฟแทนแดด แต่ถ้าข้างนอกอ่ะเรายังใช้แดด
อ๋อ
ดังนั้นเรามันจะมีไอแดดเข้ามาอยู่
อ๋อก็ก็คือไม่เหมือนกัน
ใช่
อ๋อพูดง่ายคือว่า มันอันนี้ที่ที่เราทำตรงเนี้ยคือมันก็เหมาะกับเป็น
ไม้เขตที่แบบไม่ไม่เย็นมากเป็นไม้
intermediate ประมาณ intermediate
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออก็คือกึ่งร้อนกึ่งกึ่งเย็นก็คือไม่ได้ถึงกับเย็นมากซึ่งว่าถ้าถ้าเย็นมากเนี่ย มันก็ต้องไปติดเพิ่ม
ใช่ใช่อันนั้นจะเป็นอ่า
อ๋อ
จะเป็นคอมเพรสเซอร์ไปเลยดีกว่า
อ๋อเพราะอันนี้เรามีแค่ตัวพัดลม
ใช่
พัดลมที่ที่จะดูดแผงนี้เข้ามาจริงๆก็รู้สึกเย็นๆนิดนึง
ใช่
เย็นๆนิดนึงอ๋อมิมิน่าพวกนี้มันถึงจะชอบแล้วก็
ใช่ครับ
คือบนเพาะชื้น มันก็เลยได้แดดอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ได้แดดได้ได้ความแดงคือความแดงของของเนี่ยพวกหยาดเนี่ย มันขึ้นมาเพราะบางคนไปเลี้ยงเนี่ยมัน ไม่แดง อืม
มันต้องสัมผัสกับความเย็นด้วยแล้วก็แสงชื้น
ชื้น เย็น
เย็นแล้วก็แสง
แสงแล้วมีตรงฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นลอง
อุติครับยูติ
เออพวกลองจิฮะลองจิโฟเลียไหม
ใช่ครับ
อ่าออกดอกไหม
ออกดอกอามีอยู่ตัวหนึ่งเป็น เป็นตัวหูกระต่ายครับ
อ่านะเนี่ยเนี่ย
อันนี้จะเป็นหูกระต่าย
อ๋อนี่นี่ออกดอกนี่ อ๋อ นี่ฮะตัวนี้จริงๆมันชอบชื้นไอ้ยชอบเย็นด้วยไหม
อ่าเขาจะออกดอกต่อเมื่ออากาศเย็น อันนี้ก็
นี่ก็ยังเป็นยูติคูลเลียอืม
ใช่ใช่ครับแต่พวกเนี้ยมันจะมียูติเล่นดอกอะ ยูติเล่นใบ
อ๋อเน้นใบกับเน้นดอก
ถ้าเล่นใบก็จะ ใช่ถ้า
นี่คือเน้นใบ
เล่นใบเขาก็จะที่เป็นลายที่ใบ
สมมุติว่ามีคนซื้อเนี่ยไปแล้วถ้าเกิดไปเลี้ยงอากาศนอกนอกจากนอก evap เนี้ยครับ
เอ่อ
มันจะต้องยังไงบ้าง
เน้นชื้น เน้นโรงเรือนชื้นที่เหมือนกับการเลี้ยงเฟิร์นอะโรงเรือนกึ่งๆเลี้ยงเฟิร์นเพราะว่าเฟิร์นก็จะชอบชื้นสูง
พูดถึงอันนี้ผมว่ามันไม่ใช่แดดนะ อันนี้มันแสง
ใช่ครับเราเน้นแค่แสงเพราะว่า
อ่ะเน้นแสง
เน้นแสง
อ่าเพราะถ้าแดดมันจะต้องแบบว่าเป็นแสงแดดที่เปรี้ยงลงมาแต่อันนี้มันเน้นแสงเพราะงั้นถ้าเกิดว่าซื้อผมว่าลูกค้ามาแล้วก็ซื้อของของหมูไปเนี่ยพวกเนี้ย
เปรี้ยงเปรี้ยง
ก็ต้องเป็นเน้นแสงมากกว่าแดดเพราะถ้าแดดนี่อาจจะไหม้หรือเหลืองใบเหลืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้ทนร้อนทนอากาศบ้านเราได้ดีเลย
ต้น อืม
สังเกตว่าเนี่ยมันจะเริ่มยุบแล้วครับเพราะว่ามันเย็น มันจะมีช่วงช่วงพักตัวของมันคือทิ้งใบ
อ๋อ นี่คือช่วงพักนี่ที่เริ่มเริ่มวนมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เริ่มมาแล้วตัวนี้ตัวนี้อะไรนะ
ฟอร์ว่าครับ
ฟาว่าเออฟาว่า
ฟอร์ว่าเป็นตัวที่เลี้ยงง่าย
อันนั้นออเรนซิสไหม
ใช่ใช่ครับออเรนซิต
ไหนตัวนี้ออเรนซิสนี่ผมชอบมากเลยนะมันแดงมากโอ้ยหยาดไม่ได้เลี้ยงนานแล้วด้วยอืม
แล้วก็ ง่ายๆพื้นๆตัวของไทยก็
อันนี้อันนี้จอบ ใช่ไหม
จอกบ่อวายครับ
อันนี้จอบจอบนี่ก็งามเลย
ใช่
อืม
ปกติก็ จะเป็น ไม้ฤดูแต่พอมาอยู่ข้างในก็จะ
มีพักบ้างไหม
อืมมีพักของเขาคือตายไปเลยออกดอกแล้วตายเลย
อ่าแล้วเดี๋ยวก็มาใหม่พอทิ้งทิ้งเมล็ดลงไป
ใช่แต่ถ้าเราอยากให้มัน อยู่ได้นานก็คือหมั่นตัดดอก
อืม
ไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้เขาออกดอก
เพราะเพราะผมเคยเห็นบางคนเลี้ยงนะเป็นขึ้นเป็นชั้นเลยคุณผู้ชม มันขึ้นเป็นชั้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 นขึ้นเลยนะบูมนีไอเนี่ยก็คือจอกบะวายของบ้านเรามีด้วยอยู่ด้วยกันทุกภาคเลย
ใช่ใช่ครับ ใช่อันนี้เป็น intermediate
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 เนี่ย intermediate
อันนี้จะเริ่ม มันมันไม่ได้ตายนะแต่มันจะเริ่มพักตัว
มันจะเริ่มทิ้งอ่า
ใช่มันจะสร้างหัวครับมันจะเริ่มสร้างเป็นเหมือน
อืม
ทิ้งหัวไปก่อน
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ขายเอาไปอ่ะมีคนซื้อไปแล้วก็เราขายไปเขา เขาก็ต้องเลี้ยงให้คล้ายอย่างนี้เหมือนกันหรือว่ามันแดดได้
คล้ายกัน คล้ายกันครับ
อ๋อเพราะ intermediate นะจริงผมเลี้ยงเคยเลี้ยงตัวเนี้ยไม่เคยได้แดงเท่านี้ <laughs> เอออาจจะได้แสงน้อยหรืออะไรเงี้ยได้
ใช่ใช่
อืม อ๋อแล้วก็มีใบบริดจ์ด้วย
ใช่
นี่เดี๋ยวใบบริดจ์
ถ้าในโรงเรือนเนี้ยเอ่อที่พอได้ก็จะเป็นกระเป๋าจิงโจ้
อ่ากระเป๋าจิงโจ้ กระเป๋าจิงโจ้เนี่ยกระเป๋าจิงโจ้คือซีฟาโลตัสนะครับคุณผู้ชม อันนี้นี่ครับ เพื่อนถิ่นเดียวของออสเตรเลีย เราเนี้ย อืมอ่าคือ มันไม่ได้ชอบแฉะ แต่มันชอบชื้นก็คือในลักษณะอย่างนี้ในโรงเรือนประมาณอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าคือแฉะเนี่ยโอกาสเน่าอ่ะสูง
สูงครับ
อืมแล้วก็ชอบแสงเยอะ
แสงเยอะครับ
อืมไม่ใช่แดดเปรี้ยงนะอืม
ช่วงนี้ แต่แดดแดดประเทศไทยก็
แรง <laughs> หนัก
หนักใช่ครับจะมาเลี้ยงข้างนอกไม่ได้ถ้าจะ ไม่เลี้ยงใน evap ก็จะเป็นต้องเปิดไฟ
อ่า
คือเขาจะทนได้ไม่เกินอยู่ที่สามสองสามสาม ทนทนไม่ว่าไม่ใช่ว่า
อืม
เขาจะโตได้ดีเหมือนกับ เขาฝืนตัวเองอ่ะ
เหมือนฝืนพยายาม
ใช่ใช่เขาจะไม่สวย
เอา ตัวรอดอืมคือจะไม่แดง
ใช่เขาจะ
อืม
เขาก็จะเป็นแบบเนี้ย
จะเป็นลักษณะแบบอยู่อย่างนี้เลยก็คือเขียวไงก็จะเป็นประมาณเขียวอย่างนี้เลย
ใช่
อ๋อ รู้สึกว่าอย่าง กาบหอยแครงเนี่ย
กาบก็พักตัวหมดแล้วครับตอนนี้
อ๋อถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้กะพักตัวหมดแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อืมนี่ไงอ่านี่
อ่า อาจจะอาจจะคิดว่ามันตายแต่จริงๆมันไม่ได้ตายครับ
อืม ถ้าตายคือมันจะเป็นรูเลยนะเป็นหายไปเลยเป็นรู
ใช่ อันนี้เขาเขาเขายังมี
นี่ลักษณะคล้ายนี่คือพัก
เป็นยอด
ลักษณะกำลังพักตัว
ใช่เวลาเราดึงขึ้นมาเนี่ย
นี่
ยอดเขาจะยังสมบูรณ์อยู่
ยังอยู่นะนี่ยังไม่ตายนี่
แต่เขาจะเป็นเง่าครับ
อืมนี่
เขาจะเป็นเง่าเหมือนเหมือนอ่าอารมณ์คล้ายๆกระเทียม
อืม
หอมกระเทียมประมาณนี้
นี่นะ
นี่
นี่กาบลักษณะพักตัวอืม ถ้าเกิดว่าคนเลี้ยงอากาศเย็นใช่ไหมหรือว่าเลี้ยงเลี้ยงไหลเขาใช่ไหมแล้วอากาศเย็นแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเขาเขานึกว่าตายอย่างเงี้ย จริงๆคุณไอ้จริงๆหมูจะแนะนำยังไงบ้าง
เอ่ออาจช่วงเนี้ยพอผมรู้สึกว่ามันพักตัวเนี่ยผมก็จะไม่รดน้ำเลย
งดน้ำ
งดงดงดแล้วปล่อยให้มันหมาดๆเครื่องปลูกมันหมาด
อืมก็คือก็คือจะงดงดงดน้ำแล้วก็
ปล่อยให้เขาหมาด
เอ่อปล่อยอ่า
แล้วก็ไปเข้าตู้เย็น
อ๋อเข้าตู้เย็น
ใช่ครับเข้าตู้เย็นก็ถ้าเป็นถาดอย่างนี้ก็คือใส่ถุงพลาสติกใหญ่ๆแล้วก็เข้าไปเลย
อืม อ๋อ
หรือถ้าบางคนเลี้ยงแค่สองสามกระถางก็แค่ใส่ถุง ครอบไว้
ใส่ถุงพลาสติกเนี่ย
ใช่ถุงร้อนถุงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไป
แล้วก็ไป คือไปใส่ทั้งกระถางนี้เลย
ใช่
แล้วก็ ปุ๊ด
ในตู้เย็นช่องธรรมดาครับ
ตู้เย็น ช่องผักไหมหรือช่องธรรมดาอ๋อช่องธรรมดาเลย
ใช่ใช่ช่องธรรมดาสัก
อ๋อ
สองถึงสามเดือน
สองถึงสามเดือนแล้ว
ใช่
ลักษณะที่เขาอยู่ในนั้นมันจะเป็นยังไง
เออเขาจะแบบ เหมือนเหมือนทิ้งใบทิ้งใบออกหมดแล้วแต่เขายังเหลือเง่าขาวๆแบบเมื่อกี้
อืม แบบเมื่อกี้
ใช่เหลือแค่ส่วนส่วนที่มันบวมๆ
เราไม่ต้องไปยุ่ง
เราไม่ต้องมายุ่งครับ
แล้วทีนี้ต่อมา
ตอนตอนที่เราจะเอา ครบสามเดือนเนี้ย
อ่ะ
เราก็เอาออกมา เหมือนเปลี่ยนเครื่องปลูกไปเลย
อ๋อเราไม่ต้องไปดูว่ามัน เขียวๆขึ้นมายังยังไม่ต้องไปดู
ใช่ใช่
ก็คือหยิบมาเลย
หยิบมาแล้วก็เปลี่ยนเครื่องปลูกลงปลูกใหม่ เวลาลงปลูกใหม่เนี่ยอ่าข้อเสียของไอ้พวกกาบหอยแครงคือ
อ๋อ
มันไม่ใช่ไม้ที่ยอดเวลาโตขึ้นแล้ว ยอดจะสูงขึ้น
อืมนะ
มันจะเป็นไม้ที่โตขึ้นแล้วยอดยอดจะมุดลง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะปลูกใหม่สมมติว่าอันเนี้ยออกมาจากตู้เย็นแล้ว
อ่ะ
เราจะดึงมา เนี่ยรากต้นมันโทรมจริงแต่ว่าเง่าเขาจะอวบอยู่
อ่า มันก็จะงุ้มลงไป
ใช่ อ่าผมสาธิตว่า
อืม
หมุนกันครับ สมมติว่าเอาออกมาจากตู้เย็นเนี่ย เราเห็นตรงนี้ว่ามันคือยอด มันจะมีสองทิศคือหางกับหัว แล้วก็ เอียงหัวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อืม
แล้วเขาก็จะโต เขาก็จะค่อยๆมุดมุดมุดเข้าไปเรื่อยๆพอถึงฤดูปุ๊บเขาก็พักตัวเหมือนเดิม
อืม อืม อ๋อ
เวลาผมปลูกใหม่ก็จะเอียงยอดขึ้นแบบนี้ครับ
อ๋อนี่อันนี้
อันนี้
หญ้าไฟตะกาศไหม
อ่ามาดากัสมาดากัส
ใช่ไหมไม่ใช่เออมาดาเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อุ้ยอุ้ยมาดาทำไมใหญ่อย่างเงี้ย
อ่าเขายาวครับ <laughs> ผมกำลังผมกำลังตามหาต้นตอเขาอยู่เพราะว่าเขาพันกัน
โอ้ คือคือไม่เคยเห็นมาดาหยาดน้ำค้างมาดากัสการ์ที่ที่ยาวใหญ่อย่างนี้นะปกติจะเห็นเล็กๆเล็กๆนะ
เขาจะเลื้อยครับเขาจะเลื้อยเรื่อยๆเพราะว่าเขาเลื้อยพันกันแล้วบางทีเราไปหา
อืม
ไปหาต้นตอมันยากอะ
อ๋อ
อย่างอันนี้แล้วกันครับ เนี่ย
อ๋อ
ช่างมัน <laughs> หลุดไปแล้ว
อืม
เนี่ยมันจะเลื้อยยาวครับ
อ๋อนี่อ๋อโอ้โหยาวเลยปกติผมที่เคยเห็นนะเล็กๆที่เขาเลี้ยงกันข้างนอกอะ เล็กๆเล็กๆที่
คือธรรมชาติเขาจะมีหญ้ามีหญ้าประมาณเนี้ย
อืม
คอยพยุงต้นเขาอยู่ เขาเลยเขาเลยแบบสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีปัญหา แต่พอเรามาเลี้ยงบนกระถางเดียวเนี่ยเขาจะพันกันละ เหมือนเขาพยายามที่จะผลักกันขึ้นผลักกันขึ้น
อืม เท่ากับว่าในเนี้ยมันชื้น ไม่ต้องรดน้ำหรือต้องรด
ลดครับยังลดปกติอยู่
แล้วก็รดสายยางอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าชื้น
ฉีด อืม
ชื้นของโรงเรือนนี้คือความชื้นแค่ในอากาศ
อืมความชื้นโดยรอบเพราะบางคนเนี่ย
ใช่
เอ่อบางคนเนี่ยครับคือยังแบบ ยังสับสนกับว่าชื้น คือบางคนบอกว่าชื้นเนี่ยหมายถึงว่านึกว่าแบบหล่อน้ำแล้วชื้นหรืออะไรอย่างนี้จริงๆ
ชื้นคืออากาศ
ชื้นคืออากาศนะฮะ
ใช่
อากาศที่เรายืนเนี่ยโดยรอบเลยอย่างเงี้ยเนี่ยบริเวณอากาศเนี่ยคือชื้นไม่ใช่ชื้น แบบเออหล่อน้ำเพราะฉันหล่อน้ำแล้วแล้วเอ้ยไม่ใช่นะครับคือ
ใช่
อันนี้ที่จะอธิบายให้ฟังคือว่าโดยรอบบริเวณโดยรอบซึ่งในเนี้ยมันชื้นมากเลยแล้วปัจจัยหลายอย่างเลย อ่าแสงแดดแสงไม่ใช่แดดแสง ตัวนี้มันมีตัวกรองใช่ไหมเป็นเป็นเป็นอ่าพลาสติก
ใช่ใช่ครับ คือยุคยุคยุคใหม่เนี่ยมันจะไม่ใช่สแลน
แล้วก็
ดำปกติแล้ว
เพียวๆอ่า
มันจะมีน้ำมันจะมี สีเทา
อ่า
สีขาว
ตรงนี้มันกรองแสงได้ดีกรองแดดได้ดีไปกลายเป็นแสงแสงที่เหมาะกับ
ใช่ แสงที่มันกระจายมันไม่ใช่แบบรวมมาแล้วแบบตูมสว่างวาบอย่างเงี้ย
อ่าแล้วระยะเวลาการโดนอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมก็คือ หกหรือเก้าชั่วโมงขึ้นไปเลยหกชั่วโมงขึ้นไปถึงเก้าชั่วโมงขึ้นไปคือทั้งวันเพราะว่าไม้พวกนี้มันโดนแดดทั้งวันคือที่กลางแจ้งเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทั้งวันครับ
มันถึงได้งามนะครับ ผ่านมาสอง อี พี แล้วจริงๆเนี่ยยังมีเรื่องของของไม้ใบ ของของพี่หมูอ่ะมีทำไว้ด้วย นะครับผม
เอ่อช่วงนี้จะเป็นบอลครับ
ยังมีพวกบอลพวกอะไรอีก อันนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามต่อในภาค The Movie ครับผมสำหรับ อี พี นี้ อี พี หลักนี้หมูมีอะไรจะฝาก คุณผู้ชมไว้ไหมฮะ
อ่า
สำหรับ TC.plants
ก็ฝากด้วยนะครับ
ก็
ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ยังงดงดทำไม้กินแมลงอยู่มาทำไม้ใบก่อนจะแต่แต่ก็ไม่ได้ทิ้งทิ้งขาดไปเลยครับ
อ๋อ อืม
จะพยายามหาเวลามาทำเพิ่ม
อืม อืมอย่าลืมนะครับผมกาแฟ Slot Roasted Coffee นะครับผม มีทั้งแบบ blend top blend แล้วก็เป็นแบบ cold brew ตอนนี้เป็น product ใหม่ cold brew นะฮะใครสนใจไปสั่งได้ที่เพจ Slot Roasted Coffee นะครับผม แล้วก็ อย่าลืมนะครับผมยังต้องติดตามต่อกับ TC.plants ครับของน้องหมูนะครับผม ฮะไม้ใบในภาค The Movie เดี๋ยวผมพาไปดูต่อในภาค The Movie นะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับทิ้งท้ายไว้อย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับผมเวลา ผมอัพคลิปใหม่นี่จะได้รู้ทันก่อนใคร สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวติดตามต่อภาค The Movie สำหรับ TC.plants ไปแล้วครับ ถึงนาทีโอ้ย อืม แหม เฮ้ยโอ้โหโอ้ยตายแล้วเละวันเนี้ย โอ้หืม นี่ดูดิโอ้ตายแล้วหล่นหมดเลยโอ้ยซื้อมาจากหมูนะเนี่ยโอ้ ที ซี แพ็คโอ้โห โอ้โหดีจังเลย ที่แพ็คมาดีขนาดนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เมื่อกี้ทำหล่น โอ้โห หล่นอีกรอบแล้วอือหือแล้วโอ้โหไม่มีรอยลิ้นขนาดหล่นกระแทกเลยนะครับ นี่ครับแพ็กเกจนี้ดีมากเลยนะครับของ TC.plants ของ ของคุณหมูนี่เขามี จำหน่ายอยู่ในเพจ TC.plants เนี่ยไปสั่งได้เลยนะครับผมนี่